สวีดัสสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาว DZee Gamer ทุกคนนะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผมอยู่กับ map God of Glory นะครับผมอ่าเราเป็นพระเจ้ากันเถอะนะครับใน map นี้นะครับผม <laughs> นะครับเราก็จะมาทำลายชาวโลกกันนะครับนะในเมื่อชาวโลกเกรียนหนักมากนะครับเราก็มาเกรียนใส่ชาวโลกกันบ้างนะครับโอเคเริ่มกันเลยตอนนี้นะครับเราก็มีพลังด้วยกันสองอย่างนะครับนั่นก็คือนี่บัวขาวครับผมบัวขาวเตะเตะเข้าไปเออเตะต้นไม้นะครับผมเทพเจ้าไม่มีอะไรทำมาเตะต้นไม้เล่นๆนะ <laughs> เพื่ออะไรวะเนี่ยแล้วอีกท่าหนึ่งนะครับก็คือท่าควายนี่เออคว้างเข้าไปเราทำลายมันเดี๋ยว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 อย่าตามกูอย่าตามกูโอ้มึงจะฆ่าเทพเจ้าหรือเนี่ยเออตามมาตามมากูคว้างไปจากนี่แหละเออมาเลย <laughs> นี่เนี่ยมึงเป็นโอ้คนปกป้องหมู่บ้านเลยครับเนี่ยเรียบร้อยไปแล้วนะครับต่อไปเราก็มาทำลายหมู่บ้านกันต่อเลยเออไงล่ะโอ้คนคนมาคนมา มนุษย์มนุษย์เหรอมึงรู้จักเทพเจ้าสุดหรือเปล่ารู้จักหรือเปล่านี่ตายห่าไปซะมึงเนี่ย <laughs> ในเมื่อพวกเมืองนะครับกูบอกให้บริหารไม่ดีนะครับอยู่มาเจ็ดปีแล้วมึงยังไม่ออกนี่จัดไปเป็นไงเอาไว้ใต้โอ่งไปเลยครับผมเราก็ขอไปเก็บแต้มในกลางเมืองตรงนู้นก่อนนะครับมีการปาชดากันอย่างเมามันเราต้องไปแจมด้วยนะครับเรื่องแจมนี่ไว้ใจผมมาเลยมามึงต้องตายเออไอ้ยิงเข้าไปโอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีตัวตามมันมีตัวตามกูช่วยหน่อย <laughs> จัดไปครับเออทำลายให้หมดทำลายให้หมดนะครับกูคือเทพเจ้า you know you know baby โอ้โอ้โอ้ทหารเออ โดนควันจนตายห่ามึงกล้าฆ่าเทพเจ้าได้ยังไงอย่าให้กูโกรธกริ้วนะครับนะอือฟังไปอีกนะครับจะถึงแปดร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวแปดร้อยเราไปเอาท่าใหม่เลยนะครับเฮ้ยมีอะไรได้มาด้วยนะครับผมโอเคไปถึงแปดร้อยก่อน ปึ๊บปั๊บคว้างเข้าไปเรียบร้อยได้มาแล้วนะครับนี่เดี๋ยวเราไปเปิดกันก่อนดีกว่านะครับผมไปเลยไปเลยวิ่งเรื่อยๆไปนะไอ้พวกมนุษย์หน้าส้นตีนนี่เป็นไงมึง <laughs> โอ้นี่ไง นี่ไง ได้มาแล้วนะครับโอเคมีอะไรอีกบ้างครับเนี่ยโอ้มีอะไรเยอะแยะเลยเนี่ยนี่คือพลังนะครับ ไซส์เหรอครับโอ้ให้ได้หนึ่งล้าน เราคือพระเจ้าแบบนั้นไม่ต้องนะครับขอเพิ่มไซส์ก็แล้วกันนะครับผมเพื่อความแรงขึ้นเออไหนไหนลองดูกันสามสิมาตรงนี้นะผมจัดไปไม่แน่โอ้เทพเจ้าสั่งได้บอกเลย ตรงนู้นนะครับเราต้องตีเมืองมันให้ได้ใช่ไหมเนี่ยเออคว้างไปจากนี่แหละเออเอ้นี่แน่นี่แน่เราต้องทำลายหอคอยมันไปก่อนโอ้โอ้ฝั่งฝั่งนู้นมาฝั่งนู้นมาโอ้โหมีกระเต็มเดียวอย่าฆ่ากูเราทำลายหมู่บ้านรอบๆข้างก่อนดีกว่านะครับผม ตรงกลางตรงนั้นเราอย่าเพิ่งไปยุ่งมันก่อนตรงนู้นมีหมู่บ้านอยู่ด้วยนะครับนะอยู่ตรงนู้นหมู่บ้านหมู่บ้านเหรอคว้างไปเลยอืออ่าคว้างเข้าไป ทำลายต้นมงต้นไม้หมด
เราคือเทพเจ้าเราต้องฆ่ามนุษย์มนุษย์กุดกุด
เราคือจอมยุทธนะครับจอมยุทธมาเน็ตเออไอทหารไอทหารเลวไอทหารเลวเออเรียบร้อยไปแล้วนะครับ มีอะไรอีกบ้างครับเนี่ยโอ้หมู่บ้านตรงนี้หลบอยู่เราต้องสะสมตังค์ให้ถึงสัก สองพัน ก็แล้วกันนะเออสมสะสมตังค์ไปก่อนนะครับ ไม่เป็นไรเรื่อยๆไปนะครับ
เดี๋ยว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 
มึงอย่าตามกูก่อนอย่าตามกูอย่าตามกูไม่ดีไม่ดีเลยเออ จัดไปตายห่าไปซ้ำมึงเนี่ยโอ้มึงยังไม่ตายมึงยังตามกูมาอีกโอ้
ไหนมาดูซิว่านี่ได้อะไรบ้างนะครับอ่า
อะไรวะเนี่ยสัตว์เลี้ยงกูเหรอโอเคดูซิว่าได้อะไรนะผมมาปึ๊บ เอ้า
ได้ตัวเล็กมา ได้น้องตัวเล็กมานะครับ
โอเค อ๋อเราต้องเล่นไปเรื่อยๆนะเพื่อปลดล็อก map นะผมนี่ เราต้องปลดล็อก map เลยครับอันนี้ให้ได้ สามพัน นะครับนะโอเคเดี๋ยวค่อยปลดล็อกนะครับเราขอจัดการทีมงานพวกนี้ไปก่อนนะครับมาดูซิว่ามีอะไรอีกบ้างนะครับผมเอ่อกอสเหรอครับนี่พลังนะครับผมไซส์นะครับไซส์สามเลยครับพันห้านะครับผมโอเคเราต้องซื้อให้ได้พันห้า เก็บให้ได้พันห้าก่อนไม่ใช่ซื้อโอเคไปอืมเกมนี้เป็นอะไรที่มันมือมาก <laughs> นี่ขว้างไปไม่ยั้งเลย
ไหนลองดูในเมืองสิครับว่าเราจะสู้ไหวหรือเปล่านะครับนะ
เราต้องชวนทีมงานของเราไปนะครับผมให้เยอะๆเท่าที่เยอะได้นะครับไปก่อนเอ้าโอ้โดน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 โจมตีโดนโจมตีอีคว้างไปเลยคว้างไปเออบุกป่าชาดะเข้าไปครับอืสอืสจำบืสโอเคโดนตามแล้วกูโดนตามแล้วโดนตามแล้วตอนนี้เออมึงไล่กูไม่ทันหรอกกูตัวใหญ่กว่ามึงเยอะ <laughs> มาเลยมาเลยนี่คว้างลงไปตรงนั้นนะครับเออยังไม่ตายหาอีกมึงเออเราต้องซิกแซกซิกแซกโอเคประตูเปิดแล้วนะครับโจมตีเจเรนิโม เจเรนิโมนี่จัดไปเอาไว้ตายหาไปเลยพวกมึงเออ นี่กูจะตายหาหรือยัง <laughs> เออดูได้เยอะนะครับอยู่ตรงนี้แล้วได้เยอะเลยอย่าให้มันโจมตีเราได้เออโอ้โอ้ไม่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  <laughs> ได้พันกว่าแล้วตอนนี้เร็วเอาเอาไว้ตายเอาไว้ตายนี่หลบหลังนี่ก่อนหลบหลังนี่ก่อนเออตายโหงไปแล้วเราต้องโจมตีหอคอยอันนี้ไปก่อนนะผมแล้วก็เราก็ขึ้นไปด้านบนเอ้าเดี๋ยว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 ด้านล่างมีด้านล่างมีพวกมึงเออเออเอาไว้ตายโหงโก้งโค้งไปเลยพวกมึงเออตายห่าไปแล้วคว้างไปไกลนี่แหละโอเค <laughs> คว้างไปไกลเอาไว้ตายไปเลยนี่แน่นี่แน่โอเคได้อยู่ฮึบโอเคมาตรงนี้ มาตรงนี้ฮึสฮึจำบืสโอ้ยเราเข้าได้เว้ยเราเข้าได้นะครับ <laughs> เออปราสาทมาเลยเออตายไปแล้วกู
เราก็มาเชิดฉายกันใหม่นะครับนะ
เออ ไม่มีใครไปโจมตีปราสาทกับกูเลยเหรอยังไม่ถึงยังไม่ถึงอีกนิดอีกนิดอีกนิดเดียวเท่านั้นโอเคถึงห้าร้อยแล้วนะครับเรามาอัพพลังตัวเองกันก่อนนะครับผม
เราต้องจัดการพวกมันเราต้องจัดการพวกมนุษย์นะครับ
โอเค อัพไปแล้วนะผม อัพแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเค อัพแล้ว เป็นสีอะไร เป็นสีอะไรครับรอบนี้ เป็นสีอะไร โอ้สีเหลืองนะครับผมเอออัพพลังนี้ก่อนเลย เพื่อจัดการพวกมันให้เร็วขึ้นนะครับเออได้เชื่ออะไรนะมานาเหรอ <laughs> ได้มานาเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เราต้องอัพให้แบบแรงๆนะเพื่อที่จะบุกไปจัดการเมืองของพวกมนุษย์ให้สิ้นซากนะครับ รู้จักเปล่าเราคือพระเจ้าอยู่เนอะโอ้ตรงนู้นคนเต็มเลยอะตรงนี้คนเต็มเลย ต้องโจมตีโจมตีโจมตีวะเฮ้ยโจมตีไปไกลนะครับ นี่นะเอเป็นไงพวกเมืองตายโหงหมดอย่างนี้ ยังไม่หมด ยังไม่หมดเลย
เฮ้ยประตูเมืองเปิดแล้วเว้ยเราเข้าไปบุกในเมืองกันดีกว่านะครับ มาเลย <laughs> จรานิโม
ปราสาทนี่แหละของแท้แน่นอนเออจัดครับจัดไปนี่มึงตามมามึงตามกูมาใช่ไหมเออหลบก่อน <laughs> กูมาเกรียนในเมืองอยู่เนอะเออเออเออจัดไปจัดไปอีกโอ้ได้ตังค์เยอะแยะเลยในเมือง <laughs> โอ้ได้มาพันแปดแล้วเดี๋ยวนี้ เยโดเออโอ้ได้พลังฝนแล้วครับได้พลังฝนแล้วตอนนี้
นี่กูกระโดดหยองๆแบบนี้
<laughs> มาเลยพวกเมืองเออกูต้องเข้าตีในเมืองโอ้มันยิงกูไม่โดนมันยิงกูไม่โดนกูต้องกระโดด
เป็นไงเป็นไงพวกเมืองกูได้มาสามพันกว่าแล้วเว้ยเออตายโอ่งกับผม
เป็นไปได้ไงเทพเจ้าตายเป็นไปได้ไง ไหนมาดูซิว่าได้อะไรบ้างนะครับอู้ได้ลูกไฟใหม่นะครับอันนี้ก็ลูกไฟใหม่ด้วยนะครับโอเค damage เพิ่มขึ้น damage เพิ่มขึ้น ตังค์ไม่พอแล้ว <laughs> ตังค์ไม่พอแล้วไซส์นะครับไซส์ต่อไปก็ สามพันห้าร้อย นะครับโอเคเอาให้ได้สักเออประมาณนี้แหละโอ้เยอะแยะนะครับผมอ่ะไปลุยกันต่อนะครับไอซ์
เอ
โอ้ damage แรงขึ้นจริงเลยนะครับ <laughs> แถมได้มีหน้าแถมไม่ใช่มีหน้าดิมานานะครับเออเขาเรียกอะไรแถมได้ตังค์เออได้ตังค์เยอะขึ้นด้วยนะครับจัดครับผมโอ้ ตังมาปัญญาเกิดในคลิปต่อไปค่อยไปลุยด่านต่อไปดีกว่านะครับเนาะนี้ขอเก็บก่อน โอเคมาเลยไอ้นี่ไอ้หอคอยหอคอยนรกโอเคตายห่าไปแล้วเมืองมาเลยมาเลยนี่จัดไปอีกเรียบร้อยตายโหงไปแล้วไอ้นักรบเหรอนักรบกระจอกเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงไม่กระจอกแล้ว
เราก็ได้ตังค์มาถึง สองพัน แล้วนะครับไปดูที่ว่าซื้ออะไรได้บ้างนะครับผมเราต้องเอาพลังชีวิตเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อที่เราจะได้ไปเกรียนในอ่าปราสาทของมันนะครับผม
ไหนว่าพลังชีวิตอันนี้นะครับผม สามพันห้าร้อย โอ้กูมี สองพัน ลืมโอเคเอาให้ถึง สามพันห้าร้อย ก่อน
ประตูเมืองพังแล้วจารานิโม กูจะมาเอาตังค์กูจะมาเอาตังค์
สามพันห้าร้อย แล้วนะครับแถมพลังก็ปลดล็อกด้วยกูดูไม่เห็นเดียวฮึบทำลายทำลายมันเออเราต้องเอาเยอะๆมาหน่อยมาหน่อยฮึสฮึสฮึสไอ้พวกนี้ก็รำคาญชิบหายเลยเออเออมา <laughs> เร็ว ห้าพันเจ็ดร้อย แล้วบ้าบอเร็วมากนะครับฮึบโอเคอยู่บนนี้แหละกระโดดไปถึงไหมไม่ถึงนะครับเอาหน่อยเอาเอาไว้พลังมันตายหน่อยเอา <laughs> เอาไว้ปราสาทมันเนียนหน่อยเออฮึบโอเคเนียนแจกๆไปแล้วกูก็ได้มาตั้งหกเจ็ดพันเกรียนไปซะพวกมึงจงเนียนแจกๆไปซะนะครับเออกูเริ่มเวียนหัวแล้วนะ <laughs> ตอนนี้เริ่มเวียนหัวกับการเล่นของตัวเองแล้วผู้ชมอย่าด่ากันเพราะกูก็เวียนหัวไม่แพ้กันนะ <laughs> เป็นไงล่ะปราสาทนี้โดนกูเกรียนเข้าไปเรียบร้อยนะครับไงพวกเมืองเอาไว้ตายเอาไว้กูตายกูถึงจะออกอือ โอ้โอ้เดี๋ยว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  มึงทิมกูได้ไงเนี่ยทิมกูได้ไงมึงรู้จักเปล่ากูเป็นพระเจ้านะเว้ย
จัดไปจัดไปจัดไป
เรียบร้อยครับ
ไต่โอ่งแล้ว
เมื่อตายแล้วเราก็มาอัพกันก่อนเลยเนี่ยมาอัพกันดูสิ อ่านี่นะครับ อัพไปเลยแล้วก็อะไรอีกบ้างวะเนี่ยอันนี้ แปดพันห้าร้อย เหรอครับโอเค เราได้พลังใหม่มานะผมมันคือพลังอะไรวะเนี่ย โอ้พลังน้ำนะครับ พลังน้ำเฮ้ย โอเคอันนี้แหละแรงชอบอันนี้แหละสุดระเบิดตูมตามด้วยนะครับสะใจดี <laughs>
พร้อมแล้วนะครับจาเรนิโม
ไปเลยเราตีเมืองมาแตกแล้วนะครับมานี้มานี้พวกเมือง
พระราชวังนี่แหละครับพระราชวังเออจัดครับจัดครับ
เออ เร็วเร็วหน่อยเออเร็ว เดี๋ยวก่อนหนีก่อนมาเลยเออโจมตีจากหลังครับผมเออนี่เรียบร้อยไปต่อครับไปต่อทีมงานของเราไม่มีใครมาช่วยกูเลย <laughs> เอาไว้ตายให้หมดเอาไว้ตายให้แมดนะครับโอเคโอ้ได้พลังพายุมาด้วย เยโด
เรียบร้อยครับผมเมืองมันราบเป็นหน้ากองและกูขึ้นเป็นราชาแล้วอ่ะ
<laughs> มีพลังอะไรอีกบ้างครับผมทอร์นาโดเหรอครับโอ้มีทอร์นาโดด้วยนะครับนะพลังส้นตีนนี้เอาออกไม่ได้นะครับผมพลังส้นตีนเอาออกไม่ได้ในเราเราเราลองเอาทอร์นาโดไปสักอันสิครับทอร์นาโดตรงนี้เหรอปึ๊บ อ้าวโห โอ้ โอ้รุนแรง พระเจ้าสร้างทอร์นาโดได้นะครับ แต่ recharge ช้ามากเราก็ต้องมาเพิ่มขนาดให้กับจูของเราก่อนนะผม <laughs> เพิ่มมานิดนึงนะครับต่อไปก็ตั้งหก หมื่นหกเลยเหรอ
เมืองต่อไปนี่เราต้องใช้เท่าไหร่วะเนี่ย สามพันเหรอครับ
โอเคเราไปยังเมืองต่อไปเลยนะครับโอ้ my god เมืองอะไรวะเนี่ยน่าจะแรงกว่าเมืองเมื่อกี้อีกใช่ไหมเมืองนี้เรามาได้แล้วนะครับผมคิดว่าจะไปในคลิปต่อไปก็มาในคลิปนี้เลยก็แล้วกันนะ <laughs> ไหนลองดูทอร์นาโดซิว่าจะเป็นยังไงนะครับตรงนี้จัดไปปูดนี่โอ้โอ้โอ้ตังเต็มตังมาเต็มเลย โอ้เจ๋งเป้งนะครับ หมอมันใช้แบบนี้นี่เองนะครับทอร์นาโด โอ้โอ้โอ้แต่ทหารเมืองนี้แบบแข็งแกร่งมากนะครับกูจะตายห่าเลยเนี่ยอย่ามาหากูเออ เออโอ้สองตัวสองตัวชิบหายโอ้กูต้องเพิ่มพลังเยอะขึ้นกว่านี้ให้มากๆแล้วนะ <laughs> ไปตรงนู้นเลยทอร์นาโดโอ้ทอร์นาโดยังโหลดไม่เสร็จนะครับแต่ด่านนี้ก็ได้ตังค์เยอะขึ้นเร็วมากนะครับเดี๋ยวค่อยเก็บเวลก่อนแล้วก็ไปตีปราสาทกันด้านบนดีกว่านะครับนะตูมตามตูมตามอย่างเดียวเลยแล้วกูก็จะตายห่าแล้วเนี่ย
ตามมาตามมานี่แหละโอเคตามมาหน่อยตามมาหน่อย
อือทำลายต้นไม้นี่เลย <laughs> จะได้มาเยอะๆนะครับ ไหนไปดูซินะครับว่าพลังต่อไปมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับนะ
อันนี้อยู่ที่ หมื่นหกพัน นะครับผมแล้วก็
โอ้โอ้โห เทพเจ้าต่างๆนะครับนี่ไงเทพเจ้าโอลิมเปียนเลยครับพลังอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับโอเคเอาไปก่อน สามพันห้าร้อย ไปด้วยนะครับ damage แรงขึ้นอันนี้ ห้าพันห้าร้อย นะครับโอเคเก็บตังค์ก่อนอันนี้ได้พลังสีม่วงแล้วนะครับผมเออน่าจะแรงขึ้นเยอะนี่เดี๋ยวค่อยเสริมพลังทอร์นาโดนะครับทอร์นาโดมาหน่อยจัดไปโลก นี่แน่ โอ้ได้ตังค์มาเยอะแยะ ได้ตังค์มาเยอะเลยทอร์นาโดเรา <laughs> ไหนครับไหนเราลองไปตีเมืองมันดูซิว่าจะไหวหรือเปล่านะครับนะเออไปสองคนไปทีมงานทีมงานมาหน่อยตายห่าแน่นอนกูกระโดดเข้าไม่ได้เหรอฮึดไม่ได้นะครับชิบหายโอ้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 หนีก่อนหนีก่อนนารุโตะนารุโตะต้องหนีก่อน
ทหารตามตูดกูอีกแล้วครับท่านนี่นี่แน่เอ เอาไว้ตายโหงไปให้แมตช์นี้พวกเมือง
โอเคแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอพักไว้เพียงแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะผมคลิปต่อไปเราค่อยมาลุยกันต่อนะผมอยากให้ผมเล่นต่อหรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับผมผมว่าด่านนี้ก็มันพอสมควรเลยนะครับนะ <laughs> เป็นพระเจ้าดีนะครับร้อยดีนะผมชอบมากเลยโอเคสำหรับคลิปนี้ DZee Gamer ขอลาไปก่อนนะครับผมสวีเดสวัสดีไปละจุ๊บๆ